บอกว่านี่เลยครับ เป็นสินค้าที่เราอยากจะแนะนำเลยนะฮะ นั่นก็คือวิตามินแบบเม็ดของ Amado ที่ชื่อว่าเซริจินะครับ ซึ่งสลากอาหารเนี่ยเขียนเลยว่าเป็น rice extract หรือว่าตัวจมูกข้าวนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในศาสตร์ของ anti aging แต่ว่าจริงๆแล้วในอินเทอร์เน็ตตัวนี้ต้องเป็น best seller ฝั่ง Amado เนี่ยที่เป็นคอลลาเจนแบบเม็ดของ Amado เลยนะครับ คือเม็ดเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ฮะ หลายคนเลยการันตีเรียกว่าแบบเอ้ยคอลลาเจนแบบเม็ดของ Amado นะฮะ ซึ่ง 1 ขวดเนี่ยมี 30 เม็ดเป็นเม็ดตอกแบบนี้ เราเนี่ยไม่ได้ใช้แคปซูลนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็จะรณรงค์เรื่องแบบว่าเอ้ยแคปซูลเป็นเจลาตินไหมหรือว่าเป็นไขสัตว์หรือเปล่านะครับ เราเลยเอาผงทั้งหมดวิตามิน 15 ชนิดต่อขึ้นมาเป็นเม็ดแล้วเคลือบแบบนี้เลย ซึ่ง 15 ชนิดนี้เนี่ยมีทั้งอย่างที่บอกไปมีคอลลาเจนเนี่ยนะครับ มีสังกะสีนะ คือสังกะสีเนี่ยวัยรุ่นชอบมากนะครับ แล้วก็มีวิตามิน B2 B6 วิตามิน E วิตามิน C นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ L-glutamine L-cysteine L-glycine ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเสริมสร้างกลูตาไทโอนได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ยังมี top 3 ของตัววิตามินที่ใส่ใจเรื่องผิวครับ อย่างเช่นทับทิม เปลือกสน สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะฮะ คือ 3 ตัวนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเป็นศาสตร์ healthy เนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นชาวเน็ตที่คอยใส่ใจตัวเองเนี่ยพอได้ยิน 3 ตัวนี้ต้องรีบหยิบมากินเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับจะจัดโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วส่งถึงบ้านครับ เพราะว่าตอนนี้หลายคนอาจจะไม่สะดวกออกมาข้างนอกนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็น CSR ของบริษัทละกันนะครับ ก็เป็นในส่วนของวิตามินซีที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใกล้จะขาดตลาดแล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Samsung Marine and Insurance เนี่ยแปะอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิตามินซีแบบเม็ดฟู่หรือว่าเม็ดละลายน้ำเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยยังไม่มีนวัตกรรมที่จะผลิตได้ ก็ต้องผลิตต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยอรมันบ้าง เป็นทางยุโรปบ้าง แต่ว่าตัวนี้ครับเป็นนวัตกรรมจากทางเกาหลีนะฮะ ซึ่งใส่ไปถึง 4,100 มิลลิกรัมนะครับในเม็ดฟู่แบบนี้เนี่ยเราก็แค่หย่อนไปกินทุกวันเนี่ยก็จะได้วิตามินซีในทุกวันไม่ต้องไปกินน้ำตาล ผสมไม่ต้องไปซื้อนะฮะขวดหนึ่ง20-30 บาท อันนี้วันนี้เนี่ยไม่ได้ให้ซื้อนะ แจกฟรีไปเลย 5 กล่องครับผม วันนี้เปิดโปรก่อนนะฮะ1ขวด 30 เม็ด990 บาทเนี่ยนะครับกินได้ 1 เดือนนะ วันนี้ 3 ขวดซื้อ 3 แถม 5 8 ขวดกินได้ 8 เดือน จ่าย 1,800 บาท และรับวิตามินซีจากเกาหลีไปอีก 5 กล่องครับผมซื้อ
โอ้โห
3 แถม 5 แถม 5
ยินดีด้วยจริงๆนะคะ มาแต่ละครั้งโปรโมชั่นว้าวมากเลย ขอบคุณคุณเชนมากนะคะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณครับ